เช้านี้นะคะ เราจะมาปลุกลิงกันนะคะ จ๊ะเอ๋ อะตื่นเลยติ <laughs> เก้าโมงนะเด้ <laughs> พี่เก้าโมงแล้วใช่ไหมคะ <laughs>
ต้องว่าจัง
สิบวีนะ
อุ้ย
กี่โมงอะ
ยังไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้
ทำไมอะ คะ ค่ะ ไปปะ ไปนาปะ จะไปใส่คะ
ตลาดก่อน
อ้าวไปนาไม่ใช่เหรอ
อ่ะไปนาค่ะ
นาหรือตลาด
นาก็นาค่ะ
<laughs> นาก็นา ชิดพี่นะคะกำลังดูธุรกิจ กิจการนะคะ ชิดพี่ดูกิจการอะไรคะ
อันนี้จะเป็นคนตั้งคนตี ตั้งเสา แล้วก็ตีเหล็กให้มันงอ อันนี้จะเป็นตัวตั้งตัวตีนะวันนี้ ทั้งตั้งทั้งตี
เป็นตัวตั้งตัวตีนะคะวันนี้
ตีก่อนค่อยตั้ง ตีเหล็กให้มันงอก่อนแล้วค่อยตั้งเสา
บรรยากาศตอนเช้านะคะ อันนี้ที่ไลฟ์สดของเรา
เสียเสียจริงๆ
ถุงทอง มานี่ หมาไก่ย่าง นี่ถุงทอง
มาไกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด จะมาแต่งตัวก็จะไปกรุงเทพแต่
เอาสิส่งกาแฟมาต้นส่งหรอก้
โอ สิไปไสอ่ะ
มาส่งกาแฟหรอก
พนักงาน
ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนมาแรกสุดเก่งๆนี่ละมากแห้ง
กางเกงใครน่ะ
เวลา
กางเกงพี่ไอเคิงหนึ่ง
บ่มีเวลาสิเข้าไปร้านโทรศัพท์
ยายอรุณนะคะกำลังจะไปเก็บบักแตงนะคะ
จะไปซื้อบักแตงเพื่อน
เราจะไปซื้อใช่ไหมคะ
เอาตังค์ก่อน
อุ้ยรอหนูก่อนหนูเหี่ยว
เออค่ะ
บรรยากาศนะคะรอบๆนอนนาคาเฟ่ เดินจอดรถด้วยค่ะ ตรงหน้าอันนี้จะเป็นถนนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนวลัยวลัยลุกขเวศนะคะ
สักหน่อยดิ
สีพากันไป
ไปเห็นบ่เอา
ซื้อบักแตงค่ะ
ซักในเรื่องเสือนะ
<laughs>
อีสุบสัก
โอ้ยกางเกงไหม ซื้อสัก
สุบสัก
สิถูละ
เม้นจุดกุย
ซักในเรื่องเสือนะ
เอ้ยเสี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 ยสวัสดีค่
บรรยากาศนะ
เก็บแตงอยู่แล้วไป
บ่ได้เกี่ยวแล้วเขาจะไปลัก ไปสมุน
สิพี่ก็ว่าต้องโพด
สมุนตามมาเดี๋ยวพาไปลักแตง
โจรห้าร้อย
ห้าร้อยแปดสิบ
โจรห้าร้อยสิพาไปลักบักแตง เอาเอาเอา บ่แม่นทางนั้นค่ะบ่แม่นทางนั้น อันนั้นป่าค่ะอันนั้นป่า
ตอนนี้มึงอยู่ไส คือเราแกง
ไปเดินเลาะดูก่อนค่ะ อันนี้เป็นศาลแม่ตะเคียนวังแดงนะคะ
ศาลแม่ตะเคียนนะ
เป็นที่ที่น้องที่เราเราไปเออ
ค่ะ รำแก้บน
รำแก้บนนะคะเพราะว่า เขาไปเก็บเขาไปลักหมึกแตงแม่นแล้วบ่
บ้า บ่ได้ไปลักเด้
วิเขาไปลักมาแล้วก็ไปลักหมึกกระทันต่อ
เราไปขโมยตัวเราไม่ไปลัก
เขาไปขโมย เอ้า คือกันนั่น
ดุนนะคะ
โอ้ยส่งกว่าลาง
เอา
เอา
กำลังได้เว้าสามคำเลือดเบิดแล้ว
<laughs>
หนูมี power bank อยู่นะคะ
มา นี่
สวัสดีค่ะตะวัน
ไหนมา
ระวังนะคะ มันจะหน้า
ป้าที่เป็นรู้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ก็ไป
<laughs> โอ๊ย
มันเล่าไปขายแล้วที่เราเก็บมาแต่เช้า
ว่าอยู่หันในสวนบักแตงมาสั่น
มันแข็ง
เอาเอาเออ
บัดไปตอน
เร็วกว่าหมู
สวนมาแต่แล้วค่ะ
<laughs> เร็วกว่าหมูโอ๊ย โอ๊ย เอาบัดนี้
หนูอยากจะมา
ทั้งอายทั้งน้อง โอ้ยเบานี่เร็วกว่า <laughs> เบานี่เร็วกว่า เอาบัดนี้ อุ้ยถุงทอง ธิดา
ถึงมาพ่อได้ยักถุงอยู่หัน
มักแตงนะคะ
ในที่หาถุงครบถุงเลยละ
เนาะ เอ้
อืม
เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำตายักเออ เดี๋ยวไปเอาซื้อขึ้นอีกเอา
กินสดเดี๋ยวว่าเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องธิดาเราจะกินในกกสดๆให้ดู
ปาด
อ่ะ
เดิน คือจังหมางมาละเลยนะ
อ่ะ
คืออะไร
ตา
<laughs> ยายก็เมีย
มันคือหญ้าอะไรคะ
เป็นหยาอีหยังบุลูกซื้อมันหมาเขากี้บ่
ติดเบิดทุกคน
ดอกมันติดมาเลย
ชิดพีก็ <laughs> ชิดพีหลายก็มู
ติดเต็มมันมาเลย
เพราะว่าเสื้อสีพีอัน ตัวเก็บหญ้าอย่างดีค่ะ
หนูไปเลยติดมากมึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็คือตรงนั้น
บรรยากาศนะคะ
แค่หน้าเฮาตะกี้นะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ย พาดงัวจะมาตัวใหญ่แท้
รถคันนี้นี่เกิดความที่ดาราเนี่ย เบลอาร์
มอเตอร์ไซค์คันนั้นมาตีแม่นได้ดอก
อ้าวทำไมเกิดก่อนหนูนะ
โอ้ยสิบกว่าปียังต่ำๆแปดเศร้าเด้
หนูยังไม่เกิดเลย บี โออาร์ เดี๋ยวประมาณยี่สิบกว่าปีรถคัน
ถุงทอง
คันของพ่อเด้ ตั้งแต่แม่เพิ่งอยู่มหาเด้คันนั่นซื้อ
อย่ามาเอาแต่ไกลผมเอาหัวเตียงเลย
โอ้เอาเลย เตียงเล่าใหม่ดีดีดีนะ
สวนบักแตงนะคะ สวนบักแตงของคุณตา
ไม่มันนั่งงามนี่ตินั่งงาม
เอามากัดกัน เอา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 เบานี่ เอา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  โอ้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 
ตาฟังนั่นที่เขาเก็บเที่ยวเลยไม่หลายแท้
ไป อันนี้นะคะ ส่วนหนึ่ง
ได้ไม่ใช่ว่าเก็บเอา แนวหลายโพด
บานี้
ตรงต่ำๆนี่แหละต่ำๆเออนั่นแหละตรงนั้นไม่นั่นเออ
สวนบักแตงนะคะ
ปลูกปีละเทือนบ่คว้างคู่นี่
นี่
ปลูก
ปลูกคู่นี่ อันดินไผ่นี่มันสูงตากระจอนหุ้นคู่นี่ขึ้นปลูกคือกัน มันสิมา
บักแตงมันจะมีไง ปาดบักแตงหรือบักเอียง
ตาเป็นไปอยู่ของคนนั้น
บักบวบ
ใต้
ปาด
ที่ย่ายเสีย
ทำไมมันใหญ่จังเลยคะ
โอ้ยมันบ่งาม
ที่นามันใหญ่มากเลยอ่ะ
ตายายดี
ไม่
มันกินได้ไหมน่ะ
มัน
แต่แนว
มันแก่แล้วใช่ไหม
แข็ง
แนวอย่างนี้มันไม่ถูก เอาหลายโพด
คนที่
อืม
รวยก็ ยายรู้ไหม
ฮะ
คนที่รวยที่สุดก็คือคนที่ไม่มีหนี้ไม่มีสิน อยู่แบบสบาย
อยู่แบบพอเพียง
ใช่
ไม่ต้องคิดมาก
ไปรักของเราหรือสีตุ่ม ไอ้น้อยไปรัก
เดี๋ยวสิพา
เอาหนาคือ
แค่เคี้ยวกล้วย
ถุง
แย่ละ
ถุงทองเลย
เอา
อืม ไปกลับกันค่ะได้ปักแตงแล
ตำบักแต้ง
ว
เขาจำแขนกินกันไม่ได้
ตำบักแตงซื้อร้านกินยามมื้อเช้ากันบ่ตำกับซุปเนาะล่ะ เคยกินซุปบักแตงบ่
บอค่ะ
เว้ยเดี๋ยวยายสิซุปสู่กินให้เบิ่งเด้อ
เอามือนังคือลากบักท่านเพิ่นอยู่บัดนี้คือมานั่งคุยน้ำเพิ่นค่ะ
เอาสิรอถามเพิ่นสิมารักของเพิ่นตัวเนาะ
อืม
เอาเอา
เป็นงานวางแผน
นั่นนี่นะ
สิรักของคนใหญ่
มาแขนแตกเลย
ยางหนีเลย
นี้เลยว่าเราอยากรักของเรา
พ่อใหญ่ตึง
นี่แหละเสียงหน้าเรา พี่น้องเฮาไปกลับบ้านกัน
อันนี้เพิ่นไปหน้าเพิ่นเลยสิปีเพิ่นอยากสิปีไปลอย
บ่บาด หวังแล้วเดี๋ยวมาแลกกับทางมา หนัก
อยากกิน
บ่แม่นมันหนัก
ขายอันเท่าไหร่คะ
หน่วยละห้าบาทครับ
คือเอาขึ้นมาดักทางขายบักแตงคือแท้ค่ะ
เอาหนูรักกิน
มันหนักก็เลยลดน้ำหนักลง
ดักทางบ้านศรีวิไลเขาผู้ใดขี่ผ่านก็ให้ซื้อผู้ละถุงเดี๋ยวสิพี่
ขายหน่วยละห้าบาท
ฮะโลละห้าบาท
บักแตงเด้อครับหน่วยละห้าบาท หน่วยใหญ่ขายสองบาท ไปมึงที่ไหนจังนะบุญคุณ
แต่เฮาก็บ่เคยไป
ตุ๊กตาหัก
ซื้อเพิ่น
อันนี้ก็คือกินเนี่ยมันลดน้ำหนักลง
คมไหมคุณ
บางลูกก็ขม
บักแตงบ่ครับ บักแตงตรงตรงบักแตงตึงตึง
ตอนนี้มันต้องปอกเปียก
ขายแตงบ่เดทะลึง บักแตงบ่ครับ
บอกครับกินอยู่ครับ
เอาไปขายหรือเปล่า
<laughs>
อืมไปขายให้เพิ่น
เอาไปขายให้เพิ่นเนาะ ซื้อนำเพิ่นหลายขายบ่ซื้อห้าสิบขายหกสิบ
หมึกแตงเด้อจ้าหมึกแตงเด้อจ้า
มะขาม
ครับ
เอาเถอะบ่ ที่สูงได้
บักขาม
ผมมากเลย
นี่ เพียงนี้เอ้าเอ้าเอ้า
อืม
อืม
มันเป็นพ่อแล้ว
จิตพี่กับจิตน้อง
ตาสองพี่ดาเป็นที่ทำเหมือนไหม ดูสิหิ้วกระต่ายนะ พ่อค้าไหม
เหมือนโจรเลย
แม่ค้า พ่อค้าหรือแม่ค้าลูก
แม่ค้า
อ่า ดูหน้าเห็น ถ้าทำมันเป็นเขา
ไปไปตำแตงกันค่ะ
อาจะมากะตายเด้อ
หวานปะคะ
บ่ บ่ให้ตำ
ทำไมคะ
แจกคนละหน่วย จำก็ประแดกเลย
การใช้การมันเลยติ